สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Digimon Card Game ชุด BT ยี่สิบ Over The X นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ทันกระแสกันหน่อย เพราะว่า box นี้เนี่ยเป็น box ที่ออกมาล่าสุดเลยของ Digimon นะครับ แต่ว่าถึงจะบอกว่าออกมาล่าสุดเนี่ย แต่ว่า box ที่ BT ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เรียกว่าจ่อๆมาแล้วเนาะ รู้สึกจะออกเดือนหน้ามั้ง เดือนเมษาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ box BT ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังไม่ทันออกก็เปิด P BT ยี่สิบสอง กันไปแล้วนะครับ เห็นว่าน่าจะเป็นธีมจากเกม Digimon Cyber Sleuth นะครับ ใครที่เคยดูเคยเล่นเนี่ยก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่นะครับ ก็เหตุผลที่ผมกระโดดข้ามมาจากบล็อก BT สิบเอ็ด เนาะที่เคยรีวิวไปนะครับ มาเป็น box BT ยี่สิบ เลยเพราะว่าอ่ามันมีกิจกรรมลุ้นเรียกว่าเป็นการ์ด Run Number นะครับของมันเป็นการูรูมอนใช่ไหมนะ หรือของเมทัลการูรูมอนสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมขึ้นรูปเอาไว้นะครับ ก็มันจะมีระยะเวลาลุ้นเนี่ยจนถึงภายในสิ้นเดือนมีนามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือในทุกกล่องเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีการ์ดที่อยู่ในซอง promo นะครับที่เป็น top up ของกล่องเนี่ยก็จะมีโค้ดเพื่อให้เราเอาไปกรอกในเว็บ Digimon นะครับเพื่อลุ้นการ์ด Run Number รู้สึกจะมีอยู่ ห้าสิบ ใบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะลองเสี่ยงโชคนะครับแข่งกับคนทั่วโลกอะเนาะกี่คนก็ไม่รู้บางคนซื้อกี่กล่องก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างคนที่ซื้อยกตั้นก็เขาก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับแต่ผมเอากล่องเดียวนี่แหละขำๆเปิดการ์ดสวยๆสะสมเล่นแล้วก็ถือว่าอ่าลุ้นโชคไปด้วยในตัวนะครับโอเคก็สำหรับกล่องนี้ก็จะเป็นธีมของ Royal Knight นะครับหน้ากล่องก็จะเป็นอ่าตัวนี้มันชื่ออะไรนะ Alphamon ใช่ไหมเออเป็นโอริวเคน ด้วยใช่ปะดาบมันนะครับที่มาจากกลายร่างมาจาก Digimon ที่เป็นมังกรสักอย่างชื่ออะไรไม่รู้ ด้านนี้มีเจสมอน เป็นร่าง อะไรไม่รู้อะน่าจะ S หรือ something นี่แหละเหมือนผมเคยเห็นผ่านๆไอตัวนี้ไม่น่าเป็น Royal Knight นะ หมาป่าคาบดาบเนี่ย อืม ฝั่งนี้ก็อันนี้อันนี้ Royal Knight เนาะถึงจะดูไม่ค่อย Knight เท่าไหร่ก็เป็นมังกรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มแกะกันนะครับก็เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน ความเปลี่ยนแปลงของ ของตัวกล่องคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเพราะว่าผมซื้อล่าสุดก็ BT สิบเอ็ด นู้นเลยเนาะนานมากแล้วนะครับคือมันไม่มีไอ้นี่แล้วอะที่เป็นกระดาษ ขั้นตรงกลาง เออผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเริ่มเอาออกไปตั้งแต่กล่องไหนนะครับคือผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกเพราะว่าผมไม่ได้เก็บกล่องนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เขาเก็บการ์ดพวกการ์ดคอมอ่าการ์ดระดับต่ำๆหรืออะไรเงี้ยเอาไว้ในกล่องอ่ะการที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นเนาะแบ่งสองแถวได้อะไรเงี้ยต่อไปนี้ก็เขาก็คงต้องแบบเออมันก็กองกอง รวมกันนะครับ ไม่รู้เขาจะประหยัดงบหรือว่าอะไรถึงได้เอาออกไป ก็เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปแกะซองไอตัว topper นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดซองนี้ก่อน มันเป็นซองแถมนะครับ ทางร้านที่ผมสั่งเนี่ยสั่งมาจากร้านอ่าร้านที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาแถมซองแยกมาให้ด้วยซองหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าซองแถมจะได้อะไรดีๆไหมนะครับ มา อืม พี่สิงห์ ไลโอมอน เอ้ยใช่ปะเนี่ย ไลอามอนนี่หว่าไลอามอน เอาไว้ไหนดีวะ ฝั่งนี้แล้วกันครั้งนี้ อันนี้อะไรเนี่ย มังกรสักอย่าง ไดโนเสาร์ ไปเรื่อย ผี มันชื่ออะไรเนี่ย โซลูมอนเหรอ อ๋อ โซวิญญาณเนอะ อันคอม โอ้ อันนี้เป็นร่างโจเกตใช่ไหม เป็นโจเกตอีกสายหนึ่งอ่ะ ของ X V มอน กับ อ่า ของ เวอร์มอน มันชื่ออะไรนะ ไอ้ร่างแมลงเขียวเนี่ย ที่มันจะเป็น ถ้าร่างที่เราคุ้นกันดีก็จะเป็นเพลดามอนเนอะ อันนี้เป็นอีกสายหนึ่ง ได้แค่แลแฮะ โอเค โอ้ ได้จากภาคไหนวะเนี่ย ได้เป็นการ์ด Tamer นะ โห ชื่อ ชื่อโคตรยาวเลย คราก มันเป็นชื่อ น่าจะเป็นชื่อฝรั่งแน่เลย น่าจะไม่ใช่คนญี่ปุ่น โอเค เอ้า เดี๋ยวนี้ไม่มีการ์ด ไอ้การ์ดใบสุดท้าย อะไรนะ ไม่มีแล้วเหรอ ที่แบบว่า เอาไว้ไปเป็นเล่นได้อะไรอย่างงี้ อ่ะ มาที่ topper เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมส่องก่อนนะว่า ไอตัวโค้ดลุ้นมัน อ๋อ ใบสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเอาออกไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมัน เดี๋ยวโค้ดหลุด ก็หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอตัวที่เราจะมาลุ้นกันก็คือนี่แหละ แสดงว่าเป็นตัวเมทัลการูลูมอนใช่ไหม เออ ใช่ใช่เนี่ยมี มีที่ยิง missile อยู่ โอเค ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเป็นกระดาษเปล่าๆอย่างนี้เลย แยกไว้ก่อน มาดูว่า topper ได้อะไรบ้างนะครับ มีสองอัน อันแรกเป็น โอ้ย ภาพน่ารักจังอันนี้ยังกับการ์ดโปเกมอนเลย ชื่ออะไรเนี่ย เบบี้ เบบี้โดมอนเหรอ น้องลูกมังกร แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น โห อันนี้มันเมทัลซีดามอนใช่ไหมตัวนี้ แต่ว่าพระเอกของการ์ดใบนี้คือ อะไรวะนะ ปักเป้ามอนเหรอ <laughs> ผมไม่เท่เลยอะ แต่ว่าเป็น เป็น เป็นแก๊งพวกโปเกม เอ้ยไม่ใช่ ทุย เป็นแก๊งพวก Digimon ทะเลเนาะ อะไรอย่างงี้ โหภาพมันสวยดีนะ แต่ว่าตัวหลักมันใช่ไหม ปุกกุมอน ใช่บอกว่าผมอ่านถูกกว่าไม่รู้ ก็น่าจะเป็นในตัวนี้แหละ ดูที่จริงอ่ะเป็นอันนี้เป็นหลักก็ได้เมทัลซีดามอนก็ได้ดันเป็นไอตัวนี้ไม่เท่เลย อืมโอเคก็ตัว topper ก็ประมาณนี้ครับ มาเริ่มกันที่สามซองแรก ก็หวังตัวการ์ดหายากหายากแหละแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยไม่ต้องได้การ์ดหายากแล้วก็เอาดวงไปลงที่ <laughs> รหัสที่เอาไปลุ้นก็ก็จะก็ดีเหมือนกันนะครับโอ้ย เอ็กซ์ วี มอน ไง อันนี้ ฟันเฟือง มอน มันมันอยู่ใบที่เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้แล้ว อันคอม เป็นใบสุดท้ายปะเอาแรนี่แหละโอ้ ไอตัวนี้คือตัวที่กลายเป็นดาบของอัลฟามอนหรือเปล่านะ โอริวเออน่าจะใช่นะมันเลยเป็นโอริวเคนไงเพราะตอนนี้มันเป็นโอริวมอนเพราะเคนมันคือดาบนะครับ น่าจะไอตัวนี้แหละ โหเป็นระดับแรง อลังการล้านแปดมาก เอ๊ะกล่องเกะกะ สิงโต โอ้ยเจสมอนนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่นี่หว่าเซเบอร์ เซเบอร์พักมอน อ้าวไม่ใช่เจสมอนเหรอตัวนี้ นี่วีมอน โอ้ยเฮ้ย เซก เซกออกถึงจะไม่ใช่ parallel ก็เถอะ ได้แกโอ้ โอเมกามอน X Antibody ใช่ไหม อุ้ย ผมว่าสงสัยบล็อกนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยน่าจะมันน่าจะ มันน่าจะโหดสุดของบล็อกแล้วปะ คิดว่านะ ออกเร็วซะด้วย <laughs> แล้วที่เหลือจะยังเหลืออะไรให้ลุ้นไหมเนี่ย อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ไอ้นั่นคือไข่ ไม่รู้ เป็นจากด้านหลังอะ แรโอ้นี่ไอหมาป่าคาบดาบใช่ไหม โหนี่แค่ระดับแรนะเนี่ยอลังการเกินนี่ ซี Dramon X Antibody โอ้ ซี Dramon ก็มี X Antibody เหมือนกัน อะไรเนี่ย อ๋อนี่ตัว ของอันนั้นใช่ไหมที่เล่นที่ ที่เจ๊งไปแล้วอ่ะเขาเลิก เลิกพัฒนาแล้วอะตัวนาฬิกา แร่อ่าเมกาซีดรามอน X Antibody ผี อุ้ย น่ารัก จิบิมอน อุ้ย art นี้น่ารักมากเลยอะ art เหมือนไอตัว topper เมื่อกี้เลย อะไรเนี่ย บัตรุ โย เอ็น พี ซี มาจากไอภาค นิยายป่ะนะเอ้ยไม่ใช่นิยายดิ ไอมังงะที่เป็นแข่งกันด้วยการ์ดหรือเปล่า ที่ลงในเว็บ โอ้ เอส อาร์ อะไรเนี่ย กีก้าซีดรามอน โห แต่มันไม่ full art อะแต่แต่มันก็ทะลุกรอบออกมานะ โอ้ นี่มัน อ่า อะไรนะ ลืม ลืมชื่อ ที่เป็น เป็นโจเกตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งต่อจากเพลดามอน ปุ๊บ ปุ๊บ แร่ โอ้โห จิสมอน X Antibody หืม นี่ การ์ด rare มันต้อง อลังการเบอร์นี้เลยหรือ เกิน โอ้ พี่ พี่เสือเมคานิก X ได้แก่ แร่เทเมอร์ อ๋อ นี่ไงใช่ไหม ที่มันเป็นที่เก็บ ใช่ป่าวะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ไอ้ที่มันเป็น เหมือนที่เก็บ เก็บ deck card อะ น่าจะใช่นะ เท่ดีแต่ว่าซื้อมาแล้วมันก็ มันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรอะ เอส อาร์ โอ้ อัศวินเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย อิมบี อิมวีซีมอน อ๋อ ไอตัวที่ล่องหนได้ปะ น่าจะใช่นะ เพราะที่เก็บ deck ผมว่ามันก็เท่ดีนะ แต่ว่าถ้าให้ดีทำให้มันมีลูกเล่นแบบว่า มีไฟนิดนึง ไม่ต้องมีเสียงก็ได้ มีไฟก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะน่าเก็บขึ้นเยอะเลย แต่นี่มันไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่พลาสติกธรรมดาเฉย ก็เลยแบบ ไม่ค่อยน่าสนใจมากเท่าไหร่ อ้อ Tamer อีกแล้ว ยูกิเหรอ โอ้ เพราะว่าไอ้ที่เก็บ deck เนี่ยผมว่าถ้ามีไฟนะ โอ้โห มันจะเพิ่ม ความเบียว ให้คนได้ เยอะเลย uncom โอ้โห uncom อะไรเนี่ย โกกุ โกกุมอน เอายังไม่สุดนี่หว่ามี rare อีก โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย มังกร อะไรเนี่ย ฮิชาดิว ลูมอน อะไรไม่รู้ ผี Uncom โอ้ เป็น option ของโอเม rare อุ้ย นี่ก็สวยนะเนี่ย อือหือ ใช่อาจารย์ของเจสมอนหรือเปล่า คันกูมอน เออ คันกูมอน X Antibody ใช่ใช่ ชุดอย่างเท่เลย อ่า นี่ไง อ๋อ สติงมอน เออ นึกชื่อไม่ออก อิมอน แล้วก็ rare อ่ะ มาแยะซ้ำ อุ้ย เอส อาร์ อ๋อ ไอ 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 ไอมังกร มังกรถือ เหมือนหอกแหลมยาวๆ ชื่ออะไร เอคุ เอคุซามอนเหรอ S S นี่มันคืออะไรวะ ผมไม่ ไม่รู้เหมือนกัน มันคือแบบ แบบ X เป็นประเภทหนึ่งแบบ X antibody อะไรอย่างนี้เหรอ ไม่รู้แฮะ โอ้ เอส อาร์ ชื่อ อ๋อ Digimon เห็นชื่อยาวๆนึกว่า Tamer อีกอะได้แก อะไรวะนี่ อ๋อ อันนี้ก็เป็นตัวรวมร่างเหมือนกันเนาะใช่ไหม ที่แขนสองข้างมันเป็นหัวคนละตัว ชื่ออะไร เคออสมอน แล้วก็ข้างหลังน่าจะเป็น อ่า โหมดอะไรสักอย่างของมัน โอเคเรียบร้อยใบสุดท้ายเป็น Tamer นะ ตัวละครผู้หญิงนะครับ จากภาคไหนไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามา recap กันนะครับว่าได้การ์ดอะไรบ้าง โอเค ก็สำหรับการ์ดที่เราได้มาจากกล่องนี้นะครับ เอาจริงการ์ด Digimon เนี่ย ผมอยากจะไล่ให้ดูตั้งแต่ระดับ uncom อะไรอย่างงี้นะ คือการ์ดมันสวยมากจริงนะครับ แต่ว่ามันจะเยอะไปเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ระดับ rare นะครับ ซึ่งระดับ rare กล่องนี้เนี่ย ผมว่าการ์ดสวยๆ เยอะ เยอะมาก เนี่ยดูดิ โอ้โห นี่ระดับ rare เนี่ย เนี่ย full art อะนะครับ นี่ Tamer เนี่ย เนี่ย อันนี้เนี่ย โห แต่ละใบนี่ไม่ธรรมดา เนี่ย นี่แค่ระดับ rare นะเนี่ย โอ้โห นี่ มีด้วย อันนี้ด้วย ชื่ออะไรนะ โอเมคา โอเมคามอน เนี่ย อันนี้ก็ นี่ อันนี้ก็โห นี่ อัลฟามอน ระดับ rare นะเนี่ย แต่อันนี้มัน มัน มันไม่ full art แบบอย่างพวกนี้เนาะ เนี่ย โอ้โห ระดับ rare เป็นไปได้ยังไงอันนี้ เจสมอนใบนี้ art โหดมาก อืม ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นที่ได้จากซอง topper นะครับ ก็จะเป็นน้องตัวนี้กับใบนี้นะครับ นี่ แล้วก็สูงขึ้นมาจะเป็น เอส อาร์ นะครับ ได้มามีอันนี้ กิก้าซีดรามอน อันนี้อะไร Invisimon นะครับ อันนี้ X อ่า X Samon หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ แล้วก็ Chaosmon อะไรเนี่ย โหมด ฟาโล ฟาโลดู ดู อะสัก สักอย่าง เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้อยู่แล้ว โอเค แล้วก็ในสุดกล่องที่ผมซื้อก็มี Secret แตกสักทีนะครับ โอเมกามอน X Antibody โอ้โห สวยงามอลังการล้านแปดมาก แต่ว่าถ้าเป็นใบที่มันเป็น parallel อะไรเงี้ยก็จะยิ่ง โอ้โห โหดจริงๆนะครับ แล้วประเด็นคือมาเร็วด้วยไง <laughs> มาตั้งแต่ซองเท่าไหร่นะ ซองที่สองมั้ง ก็เลยที่เหลือเลยไม่ค่อยลุ้นอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ดูความสวยงามเล่นกระแสงของเขานี่สิ สุดยอดเลยนะครับ โอเค ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ว่า box นี้มันมีความพิเศษคือมันจะมีโค้ดให้ไปลุ้นการ์ด run number ของ Metal Garurumon นะครับ นี่นี่นี่อ่านี่ไงนี่ไงเขาบอกไว้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราเป็นต้นมาจนถึง หนึ่ง เมษายนนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะร่วมสนุกลุ้นรับการ์ด run number ก็ลองไปซื้อมาเปิดเล่นๆขำๆก็ได้นะครับ สักบล็อกหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อ เพื่อดวงดีนะครับ จะได้ไปลุ้นกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะครับ